สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มากินข้าวนำกัน สวัสดีค่ะยาดา หันนิดนึงยาดาไม่เห็นยาดาไม่เห็น ยาดาเพิ่งมาถึงยายนึ่งข้าวเหนียวสุกพอดี โอ้ให้กินไหมเนี่ย เอะ ยาดา ปาวีนก้มสวัสดีครับ วันนี้หมาน้อยมานะคะ หมาน้อยมา ยายจ๋าลาบเห็ดดำพี่น้องขา ย่างปลา
Ja, dat กิน
ยายดากินไหม
ไก่กินลาบ
กินลาบไหม
กินปลา
กินปลาไปเอามิกกี้ซอสเองลุกขึ้นไปเอามิกกี้ซอสเอง นะ
กินกากาปิปิ
มิกกี้ซอส
Hela. Venez ici. Kom eens hier.
ไอ้ก้มปวีนเอเตอร์
Monsieur. Hela.
มานะคะลองตุ้ยดูสิ ฝรั่งจะกินข้าวเหนียวด้วยวันนี้
Hela.
ปวีนกลมเอเตอร์ อ่ะก็ไม่สู้ ป๊าป๊าจะกินอะไร
Ja.
ปลาย่าง ปลาย่าง
Klein, klein beetje, want ik heb niet veel.
นะฮะ
<laughs>
แล้วก็ลาบเห็ด
Eh?
อย่าสลับดูน
Babin, venez ici.
ป้าวิน
Kom, in.
ไม่หิวอ่ะ มาสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับหน่อยเร็ว
Allez, kom.
หลานน้อยมานะคะ ยาดาอยู่ไหนไม่เห็นยาดา
Hela.
มันก็อยากมาหาโอป้าอยู่หรอก
Petit Lin.
ยาดากลับมาแล้ว มาดู ซิยายทอดไก่อ่ะ
Pravin Petit Lin. Kleine aapje.
ยายทอดไก่เห็นปะ เกลนอาเปียวไม่มากิน
Hela.
<laughs> ห่วงเล่น ลิง
Nee.
ชิ้นใหญ่อะลูกเนี่ย
Nee. Hela.
โอ้ ลาบเห็ดดำนะฮะลาบเห็ดดำเนาะยายจ๋าใส่หมูนิดนึง
Rabin.
อุน้ำปลาร้าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแล้วก็มะขามเปียกเนาะ
Nee.
จะไม่ได้ใส่มะนาวเลย ปวินเอส มาสวัสดีครับก่อนเร็วทางนี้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 ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาเนี่ยสวัสดีครับนู่นสวัสดีครับ มาดูหน้ากันหน่อย
Oh.
เนี่ยสวัสดีครับพี่เฉยไม่กินก็ไม่กินนี่นู่นนู่นนะใครนู่นน่ะ
Yeah.
เจ๊คาลูเจ๊คาลู อีเป็นป้าวิน
Flavine Petiline.
ป้าวินกินไก่ไหมลูก
Mm.
มานั่งนี่ถ้ากินอ่ะ ถ้ากินมานั่งเลยเอามิกกี้ซอสให้ยายหน่อยนะ มานั่งเลย มานั่งเลย เนี่ย นั่งเลย ซุปปักโบ๊ะอ่ะกวน กินเรียบร้อยไม่ดื้อลูกอะไรกุ๊บ เอเตอร์หลานน้อยมานะคะ อันนี้มาจากเขตฝรั่งเศส
Oh, c'est chaud.
โสปักกันฮี
Ja, zo zo.
ยังตักไปใส่ถ้วยอีกนะฮะ อร่อยไหมยายดา ยายดาเอาปลาไหมยายปลาให้
Mm.
ยายดาชอบกินปลานะฮะ เอาจานมา ยกจานมา ปลาปลาด้วย
Mm.
ปลาวินเอาปลาไหมลูก ปลาวินเอาปลาไหม ไม่เอา
Mm.
อันนี้คะน้านะคะ อันนี้ยายจ๋านึ่งคะน้า
Mm.
ได้ไหม เอาขึ้นมานั่งกินด้วยกัน
Yep.
ไอ้หมูนั่งไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวไปลูก เอาข้าวด้วยนะ ไอ้หมูกินแต่ไก่ ไอ้หมูแล้วไม่หมูแล้วเดี๋ยวนี้แห้งแล้วนะคะ
Mm.
ข้าวเหนียวลูก ผักติ้วหลังบ้าน สะระแหน่ยังงามอยู่เลยนะคะ อากาศกำลังเข้าหนาว ก้มสิเตอร์ ขึ้นมาลูก ขึ้นมา เนี่ย ฝรั่งแป้งข้าวเหนียวแบบนี้สิโซดุน
Ja, is warm zo.
<laughs> ร้อนว่างั้น
Ja.
นะยาดาดูโอป้าที่ปั้นข้าวเหนียวไม่เป็นอ่ะ
Mm. Dang.
มือแดง
Dang, vom rood, dat is warm.
<laughs> มือแดง ร้อน เก็บ ดีกรุนเตนฟันตัน
Mhm.
อีกสโตมอิสแมเล็ก
Ah.
นึ่งก็หวานอร่อยนะคะ หิวนี่ทำเผื่อ
Et là,
ลูกสาวบอกกลับมาจะมากิน
attention, hein.
ปวินจะมาอยู่กับยายเหรอลูก
Kom, กิน กินไก่ kom.
เจอข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บนะพี่น้องคะ ลาบเห็ดทดลองเด้อเห็ดดำเห็ดเหลืองต้มอุใส่น้ำปลาร้าก่อนใส่มะขามเปียกนะคะตะไคร้ มันมาใส่เครื่องลาบเนาะ หอม ส้มมะขามอม เนี่ยจ๋ามาคิดสูตรนี้ ตามแจ่วก็ได้นะคะแต่มันนี้เห็ดลาบเนาะ คนดื้อไปเล่นอยู่กับทวดเนาะ
Ela, kom, กิน กินไก่
ปวินขี้ดื้อลูก ได้ปลาหมดยัง
อืม
En mijn broek zakt af. Kijk.
อ่ะยายดาจานมา
โอ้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 
Ja, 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 gaat dat.
ปลาทองปลามา ยายดาจานปลาหมดยัง
Kapot.
ไม่เงียบจัง เจ้าลิงดูเจ้า ลิง
Oh, ja, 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 ja,
Maak niet van Maxime, hè. Maxime ja boos zijn, hè.
เนี่ยเล่นดีๆอ่ะไม่พังอ่ะโอเค
ja, ja.
เล่นของหนักพังหมดอ่ะ เดี๋ยวปะอันมักซิมมามักซิมโกรธน้อง
Oh oh.
ไอ้โกรธอ่ะ
Ai, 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 maar geen kwaad zijn.
เนี่ย เล่นดีๆลูก ชอบโยนของ
Ja, ja, ja.
เนี่ยจับดีๆลูกหยิบเอาลงมา โอเค
Ja, ja.
En altijd pamperken aan. Ja. Dat is 4 jaar bijna.
Ga niet. Kapot. Kapot. Helemaal.
ฝรั่งตุยลาบ เห็ด De eerste keer, papa eten deze.
Oh,
Die champignon van de bos van Sweden.
morgen dood is dood, hè.
ก็บอกพรุ่งนี้ตายตาย ตายตายหมามาตายแล้วป่ะ หิวหิวอยากกินนะฮะ เนาะเดี๋ยวไปไอรอบกลางคืนก็ว่ากัน กินน้ำขิงจน ไม่ได้เงียบกิ๊บเลยยาดา ยาดากินตุ้ยเลยยาดาไม่เห็นยาดา ใครมาวันนี้ใครมาเที่ยวหา เพื่อนแม่ใครมาวันนี้ ได้ยินยายพูดไหมเนี่ยทำไมไม่พูดด้วยอ่ะ ยายถามว่ามีใครมาเที่ยวหาที่บ้าน ไม่มี เพื่อนนักเรียนเอาเพื่อนหนูอ่ะ ปาปาไหม ปวินกินไม่กี่คำห่วงเล่น เดี๋ยวโอป้าใส่แบตเตอรี่ให้ลูก นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ
Hm.
Spanjaard toch met een foutje. Ze blijft wel glibberig hoor.
Nee?
Zoals je zag. Proberen toch het gras op te zoeken. Maar vooral als je in de cross zit je toch net wat meer achter op je zadel. En hebben de renners moeite om zeg maar de druk op het voorwiel te houden. Ik denk ook met de tubes waar ze gekozen voor hebben, weinig grip. Ja, bandendruk moet je nu denken aan een 1.4, 1.45 wat ze in hun banden hebben gezet.
สุด ยอด
Yummy, yummy, yummy. Nee, nee.
ย่า
Mm.
เนี่ยหนูมากินของหนูนี่ไก่หนูลูก
Probeer dat alsjeblieft niet thuis.
คนดื้อไม่ยอมนั่งโต๊ะ
Hele versnelling bij Van Hoerenhout. Nu is het Hermans die moet anticiperen. Die kan hier een gaatje laten. Ja, Daan Soete die komt net aansluiten, maar die zit nu
ท้องปลา
En
ใช่ปะปะ
ja, dat is een beetje het harmonica-effect van zo'n trap.
เก่งลูกอ่ะ
Die toch wat loslaten en Moros ook hoor.
ไม่ยอมมานั่ง จิ้มด้วย อันนี้ไม่ร้อน อันนี้ไม่ร้อน
Dus nu Van Hoerenhout als eerste door de bocht voor Hermans, Iserbyt
ยายจ๋าเลี้ยงหลานนะวันนี้
Van der Haar die ook nog net aansluit.
ฝรั่งน้อยไปเที่ยววันเกิดผู้สาว
Wat?
Ja, dit zijn wel de sterkste renners hoor, die voorop rijden. Oeh, foutje van Iserbyt.
นึ่งอย่างนี้ก็หวาน
Van der Haar die zo wat lekker in het wiel zit.
จะทำ ผัดเป็นน้ำมันเนาะ
Maar vooral
เก็บมา4 ยอดเอามานึ่ง
Boei.
Ja, die houdt ook van die lange halen. Oeh, en
Met dat brug op.
voor Hermans.
Brug komt af.
Ja, dat kost toch een paar seconden, zie je. Ja, die gaat weer achter, maar
ป้าปากยาดา กินปลาหมดนี้หมาม้าอยู่ หมาม้าอยู่จะกลับมากิน ทีหลัง
Ziet het gevaar en dan moet je reageren.
อาจารย์มาจะได้ไม่เปื้อน
Die is nu helemaal kapot.
อาเชียบีฟ
Adem komen en eigenlijk
ขอบคุณค่ะเต็มปากเต็มคำ
die er ook gezwind overheen springt.
เราตกกล้องอีกแก
Gaat er even mee. Ja.
แซ่บแบบลืมยาดานะคะพี่น้องค่ะ
Daar is Van Toerhout.
นี่ฝรั่งติดใจลาบเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
Zou je zeggen.
ฝรั่งฝรั่งฝรั่งกินหมด
Dit is wel iets wat hij
ฝรั่งเอสอะไร
Moet wel.
อือหือ
Ja,
อร่อย มื้อแรกวันนี้ กี่โมงแล้ว
Ja, en steeds meer zien we ook dat de veldrijders op de weg of ja, nu de nieuwe discipline het gravelen <laughs> actief zijn. Want
ลาบเยอะอยู่นะคะถ้วยนี้ลึกเนาะ
de ploeggenoten van
เอาแบบไม่เผ็ดมากแต่ก็เผ็ดอยู่ นะคะ
Buitengewoon
ช่วงนี้
veldrijden Fuglsang en
ปากคอ
de weg nu ook bijzonder heel goed de weg op voetbal. En die gingen allebei het WK gravel rijden. Waar Vermeers eigenlijk al
มีคนบอกว่าไม่ หิวกินหน่อยเดียวนะตอนนี้ยังไม่หยุดกินเลย
vrij snel aan de leiding kwam te rijden. En uiteindelijk ook
ไก่ทอดอร่อยไหมยายดา
อร่อยค่ะ
Ja, was Van der Poel die
อ้าว
de
Maar dood aber.
Eerste deel van de wedstrijd.
โอ้ยเขาบอกเจอก้างปลาเธอจะฆ่าฉันเหรอ
En dan in mijn keel.
อย่าหมด โอ๊กแก๊กกันนะ ไม่ดูก็ตายไปโลด
In deze groep komt toch alles aan op Sweeck. Sweeck moet het
กินปลาทุกครั้งแกะปลาให้กิน
dichtrijden.
เจอก้างหน่อยบอกเธอจะฆ่าฉันเหรอทุกทีเลยนะคะ ฆ่าเอาอะไรอะสมบัติก็ไม่มี น้อยยาดา ฆ่าโอป้าเอาอะไรสมบัติก็ไม่มี
Dat is ook al aangegeven. Die gaat
โอป้าเจอก้าง
Maar dat is mijn vlek.
iets crossen rijden. Wanneer, dat is dan nog niet bekend. Dan Van Aert
Komt er overal tussen tijd.
zit nu nog een beetje
ทางนู้นก็เสียงดังนะทวดกับหลาน น้อย
daar nog niks over kwijt. Pidcock, weten wij daar misschien wat van? Die zal ook ongetwijfeld nog wel gaan komen.
เจ้าหมูไม่นอนนั่งกิน
Ja, dat denk ik vrijwel zeker. Alleen dat
ข้าวเหนียวนุ่มไม่ไม้กินจุกเลยพี่น้องเลย
Maar dat was gevallen, hè?
gesproken zouden ze elkaar namen. Dat is natuurlijk ja, een wedstrijd die
Niet kom je hè?
ja, heel erg goed aankwam.
<laughs> แกล้งอ่ะป้าป้าใจแกล้งมันไม่แกล้งกัน
Net als Van Aert
ดูความดื้อ
Ja, ja. Ja, ja.
Dus een beetje rust is. De verwachting is dat hij later gaat beginnen.
ดูความ ดื้อนะคะ อยู่กับทวด
Als we weer doorkomen, hebben we de vier rondes op zitten. Op het asfalt rijdt Sweeck
กระดูกมันต้องแห้งลูกวางไว้กินจะกินเนื้อ
van Van Toerhout.
แซ่บเลยค่ะพี่น้องค่ะ เมนูยังเหลือได้อีกหลายเมนูนะคะสำหรับเห็ด ของเจ้สวีเดน เนาะ ขอให้หายวันหายคืน ได้มีเองไปเฮ็ดงานนะคะ อันนี้จะนั่งนี่จะใส่เข็มขัดเนาะ หมอบอกว่าให้เวลาเราทำอะไรนะคะก็ใส่เนาะเวลาไม่นั่นก็ค่อยถอดเริ่มจะให้ถอดแล้วไม่ให้ใส่ตลอดเวลา หัวก็ ยืนเมาก็โอเคนะคะเบาลง มันมากระทบกับไอเสริมนะ โอเคนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะมาแล้วไอ้หมู หมูวิ่งมากินทีละคำ
Mm.
ปวินเจ้าปวินเอาข้าวด้วย ข้าวใส่ปากด้วย คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีค่ะป้าป้า เดี๋ยวมันจะยาวไปยังไม่อิ่มจะกินต่อนะคะสวัสดียาดา10 มือเต็มแล้วปาวินก็ไม่โซสวัสดีครับปาวินสวัสดีครับเป็นไหม ไอ้ก้มสวัสดีครับยกมือขึ้นสวัสดีครับโอ้ยไปแล้วค่ะคนดื้อ ป้าป้าอิ่มไหม ป้าป้ายังไม่อิ่มอีกเหรอไหนบอกไม่หิว โอ้กินโบหยุดเด้อฝรั่งอะบอกว่าโบหิวสิกินน้ำน้อยเดียวว่าสั้น
Als ik moet een beetje eten, ik nog niet nog.
บอกว่ากินนิดหน่อยว่าสั้นโบยอมวาง